นูริโบโทเกะเป็นภูตผีของประเทศญี่ปุ่น ที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มของผีดิบ พวกมันอาศัยอยู่ในแท่นบูชาบุษดัน สำหรับสมาชิกครอบครัวที่เสียชีวิต หากเปิดตู้บูชาทิ้งเอาไว้ในตอนกลางคืนนูริโบโทเกะก็จะเลื้อยออกมาจากช่องว่างสำหรับลักษณะของนูริโบโทเกะนั้น มันมีร่างกายที่อ่อนเหลวผิวสีดำมัน กลิ่นเหม็นฉุน ลำตัวครึ่งล่างของมันคล้ายกับปลาดุก และลูกตาทั้งสองข้างหลุดออกมาจากเบ้าแล้วห้อยอยู่อย่างน่าขนลุก นูริโบโทเกะชอบการหลอกหลอนข่มขวัญครอบครัวที่เป็นเจ้าของแท่นบูชาให้หวาดกลัว ด้วยการคลานออกมาจากแท่นบูชา และเต้นรำให้เห็นอย่างชัดเจนบางครั้ง พวกมันก็หลอกลวงมนุษย์ด้วยการให้คำพยากรณ์อนาคตแบบผิดๆ อย่างไรก็ตามการปรากฏตัวของพวกมันนั้นจะสามารถทำได้เพียงแค่ตอนกลางคืนเท่านั้น ในบ้านของชาวญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะมีตู้สำหรับวางแท่นบูชาที่ทำจากไม้ขนาดใหญ่หรูหรา ภายในนั้นจะมีสิ่งของทางศาสนาหลายอย่างที่ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของจิตวิญญาณและป้ายสักการะสำหรับบรรพบุรุษทั้งหมด ตามธรรมเนียมประตูของแท่นบูชาจะต้องปิดเอาไว้ก่อนพระอาทิตย์ตก เพราะเชื่อกันว่าเป็นเสมือนประตูสู่โลกวิญญาณ ถ้าหากเปิดทิ้งเอาไว้จะทำให้วิญญาณบางตนสามารถเดินทางข้ามไปมาระหว่างสองโลกได้อย่างเป็นอิสระ และนูริโบโทเกะเองก็เป็นหนึ่งในวิญญาณที่ฉวยโอกาสข้ามมาเช่นกัน นูริโบโทเกะจะต้องกลับไปที่แท่นบูชาก่อนพระอาทิตย์ขึ้น และเนื่องจากความชื่นชอบในการปรากฏตัวให้เห็นอย่างชัดเจนทำให้การจัดการกับมันไม่ยาก เพียงแค่ใช้เกลือมาเทเป็นวงกลมรอบตัวมันเอาไว้ นูริโบโทเกะก็จะไม่สามารถข้ามกลับไปได้ และในที่สุดเมื่อแสงตะวันมาเยือน มันก็จะหายไปอย่างไร้ร่องรอย